STOUReadItNow รายการแนะนำหนังสือใหม่ดีๆ จากห้องสมุดมสธ.ที่จะมาชวนคุณเปิดโลกแห่งการอ่านไปด้วยกันกับเรา
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ STOUReadItNow กันอีกครั้งนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ บอกได้เลยว่าเหมาะกับสายรักสุขภาพมากเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่พิถีพิถันในเรื่องของอาหารด้วยแล้วก็ ต้องติดตามกันเลยนะคะ กับอีบุ๊กที่มีชื่อว่า Zero Food Science วิทยาศาสตร์อาหารที่จุดเริ่มต้น โดยคุณพรสมนจรีเวรุโรจน์และทีมงาน Mac Education ค่ะ หนังสือเล่มนี้เปิดมาก็จะพบกับภาพประกอบสีสันสดใส พร้อมด้วยเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มากมาย แม้ข้อมูลจะนำเสนอในเชิงโภชนาการสารอาหาร แต่รับรองว่าไม่น่าเบื่อเลยค่ะ แถมยังเป็นเนื้อหาที่ใครหลายๆคนอยากจะรู้ด้วยซ้ำ หนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็น 4 ตอนนะคะ ประกอบด้วยตอนที่ 1 Food Science ศึกษาอะไร ตอนที่ 2 พื้นฐานทางโภชนาการ ตอนที่ 3 การเก็บรักษาอาหาร และตอนที่ 4 การปรุงอาหาร เรามาเริ่มจากตอนที่ 1 กันก่อนนะคะ Food Science ศึกษาอะไร เราได้ยินอะไรที่มันออกแนววิทยาศาสตร์ก็อาจจะรู้สึกว่ามันยากแน่ๆเลย แต่ไม่เลยนะคะสำหรับ Food Science เนี่ย เป็นข้อมูลที่เรียกได้ว่าอยู่รอบๆตัวเราเลยค่ะ ซึ่งในหนังสือก็ได้อธิบายความหมายของ Food Science ไว้ ว่าเป็นการศึกษาธรรมชาติของอาหาร และการจัดการต่างๆที่เราทำกับอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อสุขภาพ เพื่อรักษาโรค แล้วยังพาเราไปรู้จักกับอาหารกลุ่มต่างๆ มีอาหารเพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อาหารทางการแพทย์ อาหารสะดวกซื้อ และอาหารธรรมชาติ หลังจากได้รับความรู้เกี่ยวกับอาหารแล้วก็มาถึงในตอนที่ 2 เรื่องพื้นฐานทางโภชนาการ มาเรียนรู้เกี่ยวกับสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย ซึ่งในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราจะได้ยินชื่อสารอาหารต่างๆ ที่เป็นส่วนประกอบหลักของผลิตภัณฑ์นั้นๆ เช่น กรดอะมิโน 9 ชนิด ไฟเบอร์ โอเมก้า 3 และ 6 วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งเราก็จะได้มาเรียนรู้กันว่าสารอาหารต่างๆ เหล่านี้มีความจำเป็นต่อร่างกายอย่างไร เราจะได้รับสารอาหารนี้มาจากอาหารประเภทใดบ้าง หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์จากนม ที่ในปัจจุบันจะเห็นว่าในท้องตลาด มีการจำหน่ายนมที่ปราศจากแลคโตส ที่เหมาะกับผู้ที่ย่อยแลคโตสไม่ดี แล้วแลคโตสนี้คืออะไรนะคะ รวมถึงการอ่านค่าไขมันในเลือดในการตรวจสุขภาพด้วย ว่าค่าแบบใดควรกังวล และประเด็นน้ำประปาที่เราบริโภคกันมีแร่ธาตุอะไรบ้าง และสำหรับสายกาแฟที่ใช้น้ำในการชงกาแฟ ก็มีผลต่อความอร่อยด้วยนะคะ ซึ่งความแตกต่างนี้ก็อยู่ที่ค่า pH ของน้ำที่ใช้นี่แหละค่ะ เมื่อได้รู้จักอาหารและสารอาหารกันไปแล้วนะคะ ก็มาถึงตอนที่ 3 การเก็บรักษาอาหาร เพราะว่าอาหารต่อให้มีประโยชน์แค่ไหนแต่ถ้าเก็บรักษาไม่ดี คุณประโยชน์ที่ควรได้รับก็จะลดน้อยลงไปอีก เพราะจริงแล้วสารอาหารเริ่มลดน้อยลงตั้งแต่ตอนเก็บเกี่ยวแล้ว ฉะนั้นการเก็บรักษาจึงเป็นวิธีที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมีปัจจัยมากมายที่ทำให้สารอาหารลดน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด ความชื้น จุลินทรีย์ อุณหภูมิ ล้วนมีผลค่ะ การตั้งค่าอุณหภูมิในตู้เย็นจึงมีส่วนสำคัญในการเก็บรักษาอาหารด้วยนะคะ รวมถึงวิธีการละลายน้ำแข็งของอาหารแช่แข็ง ซึ่งมีผลต่อรสชาติ เรียกได้ว่าบรรดาเชฟใหญ่ประจำบ้านต้องรีบมาเรียนรู้กันเลยนะคะ และตอนสุดท้ายในส่วนของการปรุงอาหาร วัตถุประสงค์ของการปรุงอาหารก็เพื่อคุณค่าทางโภชนาการ ที่อาจเพิ่มขึ้นได้จากการปรุงอาหาร เพื่อฆ่าเชื้อโรค และสุดท้ายเพื่อรสชาติที่ดียิ่งขึ้น อาหารแต่ละชนิดถ้าปรุงอาหารต่างวิธีกัน คุณค่าทางอาหารที่ได้ก็จะแตกต่างกันด้วย จุดกำเนิดควันของน้ำมันแต่ละชนิดอีก การวัดอุณหภูมิภายในของอาหาร อุณหภูมิสูงเท่าใดถึงจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ หลักการที่สำคัญนะคะคือความสมดุลในร่างกาย กินให้หลากหลายเดินทางสายกลาง ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป น่าจะมีประโยชน์ที่สุดค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอีบุ๊กเล่มนี้สามารถเข้ามาอ่านได้ที่เว็บไซต์ห้องสมุดมสธ.ค้นหาชื่อเรื่องนี้และเข้ามาอ่านผ่านทางออนไลน์ได้เลยค่ะ และก่อนจบรายการในวันนี้ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามรายการ STOU Read It Now รายการพอดแคสต์แนะนำสื่อการศึกษาใหม่ของห้องสมุดมสธ.ผ่านช่องทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube ของห้องสมุด แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ